สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม 7 Days to Die นะฮะ เป็นเกม ซอมบี้นะฮะ ก็มันคล้ายๆ Minecraft นะ ก็เราก็จะมาเอามา cast กันเลยนะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็เล่นมาสักพักแล้วนะ ก็มีปืน shotgun นะฮะ แล้วก็ปืนพกนะฮะ แล้วก็อันอื่นนะฮะ โอเคนะฮะ ก็อันนี้เป็น part ที่1นะฮะเฮ้ย มีซอมบี้ยืนหนึ่งตัว เดอะคิง นี่ โอเคนะ ก็เป็นเกม ซอมบี้นะฮะ ซอมบี้เกมนี้ก็จะเยอะมากนะฮะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะฮะ มันจะแบบ เกี้ยวกายกันเยอะมากเลยนะฮะ โอเค เรากำลังเข้าเมืองนะ ก็เกมนี้ก็ต้องใช้แรมประมาณสัก4จิกนะฮะ ถึงมันจะลื่นนะ อันนี้ผมแค่2จิกนะ เลยแหลกๆนะฮะ หรือเปล่านะฮะ เห็นเพื่อนเขาบอกมานะ โอ้ย ที่หมู่บ้านนี่ก็จะมีซอมบี้เยอะมากเลยนะ ซอมบี้เหรอ ซอมบี้จะไป เป็นกองทัพนะ ว่าถอยดีกว่า มีปืนช็อกกันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ เพราะกระสุนมีจำกัด แต่กระสุนเกมนี้ก็ดีนะ reload อันนึงเนี่ย กระสุนเนี่ย อันนึงเนี่ย หนึ่งเท่ากับ1แม็กนะ โอเค ยิงไป ยิงไป ผมกะจะยึดบ้านนั้นเป็นที่อยู่นะ นี่ สุดหมด โอ้ยแหลก โอ้ย แหลกมาก บอกแล้วนะฮะ ผม2จิกนะ อย่าว่าเลยนะฮะ ก็คอมผมมัน ไม่ค่อยกากนะ แต่ก็ยังพอเล่นได้ ถ้าผมไม่ถ่ายคลิปนี่ก็ลื่นนะ เอาตามจริง ผมไม่ถ่ายคลิปลื่นนะ โอเค แล้วไอ้กระสุนเนี่ย มันต้องดึงออกมานะ ถึงจะเติมได้ เนี่ย ต้องดึงออกมานะ ถึงจะเติมได้ เอามาวางไว้ในคลังก็ไม่เติมนะ โอเคนะ ซอมบี้เยอะจัง เยอะเกิน เยอะเกิน เยอะ เยอะ โอเคนะ ซอมบี้ก็หมดแล้วล่ะ ก็สามารถเก็บของจากซอมบี้ได้นะ แต่บางตัวก็ไม่มีที่อะไรเลยนะ มีแต่อะไรก็ไม่รู้ มาม่าครับ อูยา แหลม ขวดน้ำ หนังสือ เอาไอ้อ้วนไปแล้ว ไม่มีที่อะไรเลย โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปยึดบ้านหลังนั้นนะ ยิงแม่ง ข้าวโพดดีก็เก็บได้นะ กด E เพื่อเก็บ เก็บ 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 เก็บแม่ง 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 ใครปลูกไว้กูไม่รู้อะเก็บแม่ง สามารถกินได้ด้วย โอเคนะ แต่เพิ่มแค่นิดเดียวเองนะ ก็ไม่เพิ่มอะไรมาก โอเค ไม้สติ๊กนี่ก็สามารถตีซอมบี้ได้นะฮะ โอเค ซอมบี้เหรอ ลอยตูดยังไม่รู้อีกอะ โดของนะ ขวดเปล่า ตอนนี้มีอะไรโดหมดเลยนะ เอาไม่รู้มันไม่มีของอะไรเลยอะ โห มีอะไรมั่งวะเนี่ย สงสัยจะอยู่ไม่ได้นะเนี่ยบ้านหลังนี้ ซอมบี้ครับ สวัสดีครับ อ้าว ขวดน้ำ โอ้ย ที่ผมบอกไปนะฮะ เกมนี้คล้ายๆ Minecraft นะ เพราะว่า มัน <coughs> มีแร่ด้วยนะ แล้วก็ มีที่ขุด แล้วก็อื่นๆอีกนะ มันเหมือน Minecraft มากเลยนะ หรือว่ามันมีความคิดมาจาก Minecraft เลยอะ ง่ายอะ โอเค ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่ นะ กินอาหารไป เปิดประตูได้นะ ผมจะยึดที่นี่เป็นบ้านนะ โอเค อาจจะอัดได้แค่10 นาทีนะ อาจจะแบบ คลิปผมอาจจะแบบหลุดไปโดยที่ผมไม่รู้ตัวนะ โอเคนะ ก็ต้องรีบกันหน่อยนะ ขวดน้ำ สวัสดีจ้ะ ขวดน้ำ โอ้ยไปเจอปืนมั่งเลยเนี่ย แต่อะไรกำลังกองเนี่ย เฮ้ยอาหาร อาหารหมา ขวดน้ำแมวแหละมีเยอะกาแฟ โอเค เฮ้ยมีใครอยู่ไหมไม่มี ขวดน้ำอีกแก เฮ้ยบ้านหลังนี้ตุนไว้เยอะมากเลยเนี่ยมีแต่ขวดน้ำเนี่ยฮะ ไม่มีอะไรให้กูเก็บอันอื่นมั้ยไหม มาม่าครับนี่ หนังสือ ทำเหี้ยอะไรได้วะเนี่ย กุ้มใจนะ ไม่มีเหี้ยอะไรแดกเลย โอ้ระหว่างนี้กินน้ำเดือ โอเค ยำยำยำอร่อยอร่อย มีชั้นบนไหมเอ่ย บ้านหลังนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ ตามจริงเนี่ย ปกติบ้านมันต้องมี2ชั้นสิอ๋อนี่ไง โอ้โง่เอง มีอะไรไหม ขวดน้ำ มีอะไรไหม ยา <coughs> มีอะไรไหมกระดาษ มีอะไรไหมกระดาษ โอ้โห บ้านหลังนี้จนมากเลยนะ มีอะไรบ้างเนี่ย มีแต่ขวดน้ำเนี่ย นี่สิถึงจะเป็นของจริง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ช็อกกันกระสุนช็อกกัน อุ้ย มาหน่อย โอเค มีปืนไหม มาครับอีกแก ตั้งแต่หลังคา มีอะไรไหมเนี่ย โตกากาก กับถุงผ้านอนโอ้อาหาร เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม กล่องน้ำ ก็มีปืนอะไรเลยเนี่ย โอ้หมดแล้ว โอเคนะบ้านนี้ก็พออยู่ได้นะ แต่มันไม่ค่อยมีอะไรเลยดิ นะ เก็บเตียงไว้ด้วยดีกว่า เอาไว้นอน ข้ามคืน โอเคนะผมจะย้ายบ้านใหม่ดีกว่านะ บ้านนี้มันหลอยถ้วยมากเลย โอ้โห อาจจะย้ายบ้านหลังนู้นนี่บ้านหลังนี้นี่ เฮ้ยนั่นมันเป็น เราไปสำรวจแล้วนี่หว่าบ้านนั้น โถส้วม ทำเหี้ยอะไรได้เนี่ย โอเคนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเหลืออีกเวลากี่วินะฮะเดี๋ยวขอดูก่อน สักครู่ โอเคนะ ก็จะหมดเวลาแล้วนะ ก็ เดี๋ยวผมจะยึดบ้านนี้แล้วกัน อยู่บ้านนี้ก่อน เดี๋ยวมาต่อกัน part 2แล้วกันนะ โอเค บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อาจจะต้องย้ายบ้านนะ โอเคนะ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว ก็อัดได้แค่10 นาทีกว่าๆนะ ก็ต้องทำใจ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ลืมบอกอย่างนึงนะ สามารถเปลี่ยนมุมมองเหมือน Minecraft ได้นะ นี่นะ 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 โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ โอเค บ๊ายบายครับ มาต่อ part 2แล้วกัน โอเค บ๊ายบาย แด่ อุ้ย โทษที ลาก่อน บาย